สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนอนแสงนะครับ มาดูการใช้งานล่าสุดกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตัวนี้มีคอมเมนต์ค่อนข้างจะเยอะนะครับเมื่อวานเจสสิก้าแสงนะ วันนี้เป็นหนอนแสงนะครับ ซึ่งนะคาดการว่าน่าจะเพิ่งเปิดได้กันนั่นแหละ เพราะว่าตัวหนอนแสงเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับ แต่ว่าอัลกอริทึมเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ แล้วผมมาเดาอัลกอริทึมตัวนี้ผิดมากเลยนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย Ranger ประเภทข้าม3อย่างทนายนะครับ อย่างเจมม่วงอย่างนี้นะครับ มันจะมีการปรับไปปรับมาได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือปรับไปแล้วเรียกได้ว่าไปแล้วไปรับไม่กลับมาสักทีนะ ไม่เห็นวี่แววเลยนะครับ การใช้งานมันก็เลยค่อนข้างจะ drop ลงเยอะมากๆอาจารย์คนถามมาเนี่ยคิดว่าน่าจะเพิ่งเปิดได้หรือว่าแบบมีอยู่ตั้งนานแล้วจะปั้น max ดีไหมเดี๋ยวมาดูคลิปนี้แล้วกันนะ ว่าการใช้งานหนอนแสงล่าสุดเป็นยังไงบ้างนะครับ ตู้กาชาธาตุแสงครับยังอยู่นะถึงวันศุกร์ที่ 19 นะครับก่อน 10 โมงเช้าพอ 10 โมงเช้าของวันศุกร์ที่ 19 ปุ๊บก็จะเป็น Ranger โคตรมืดมาเลยนะครับ ซึ่งนะใครยังอยากเปิดกาชาอยู่นะครับเติมแพ็คต่างๆเติม ruby จัด Ranger จัดเกียร์ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดเลยนะครับ Line Facebook Google Apple นะครับเติมถูกนะครับในเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS ครับแต่ว่าร้านลุงมีบริการพิเศษนะเติม ruby ครับเติมเยอะลดเยอะให้ลุงเปิดกาชาให้เลยก็ได้ครับหรือว่ากดรับ ruby นะครับเก็บเอาไว้ให้ที่ iOS ร้านลุงนี่เป็นธนาคาร ruby เลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราเป็น Android ใช่ไหมไปเติมเนี่ยต้องไปเติมด้วย iOS ครับลุงจัดการได้เลยครับแต่ว่าต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะส่วนแพ็คต่างๆเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby อันนี้เราสามารถกดรับได้เองเลยครับใน Android นะครับฉะนั้นเนี่ยรีบไปจัดกันที่ร้านลุงเลยนะอาจจะเติมเปิดเติมตุนครับรีบจัดกันที่ร้านลุงยุทธ Channel นะครับส่วนใครเล่นเกม Garena Black Clover Mobile นะครับก็รับเติมถูกเช่นเดียวกันนะก็ไปเติมกันได้ครับมาดูแพ็คสนใจไหนก็รีบไปจัดกันที่ร้านลุงครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมต้องรีบจัดเลยนะทักแชทแล้วเงียบ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่@ลุง988นะครับ เดือนนี้คือเน้นย้ำนะมีอะไรให้เปิดเยอะนะโคตรแสงโคตรมืดครับแล้วก็ตามด้วย collabo นะครับส่วนเกียร์เนี่ยทั้งเกียร์ปีใหม่เกียร์ collabo ก็น่าโดนส่วน collabo ก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าเราจะต้องการอะไรนะครับในรอบ collabo นะครับ มาหนอนแสงครับ หนอนแสงเนี่ยผมก็ คือพอมันโดน nerf เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับคือตัวนี้ก็ถือว่าเฮ้ยมันก็ออกมานานอยู่เหมือนกันนะหนอนแสงเนี่ยมาครั้งแรกครับเดือนกรกฎาคมปี 64ตัวนี้ก็ประมาณ2 ปีครึ่งแล้วครับก็มีอายุพอสมควรนะคือตัวเนี้ย ตอนที่ออกมาแรกๆนะครับคนในเกมเกินครึ่งบอกว่าเป็นตัวกากไม่มีอะไรเลย damage ก็ไม่มีครับ combo ก็ไม่มีเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยมันจะเด่นตัว combo หมดเลยแล้วก็เน้นตัว damage กันไอตัวแปลกๆแบบเนี้ยผมพูดในคลิปรีวิวครั้งแรกเลยเพราะว่าผมเปิดได้นะครับแต่ว่าตอนแรกก็ยังไม่ได้ปั้น max นะเพราะว่าตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยจะปั้น max ดีไหมไอตัวแบบเนี้ยแต่พอทดสอบร่างธรรมดาปุ๊บเฮ้ยเราบอกว่าไอตัวแปลกๆแบบเนี้ยเกมมักจะทำออกมาเก่งนะครับแล้วก็พอไปสักพักหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเก่งตะโกนอยู่เหมือนกันบน top ตำนานคือใช้กันทุกทีมแล้วเหมือนกันนะแม้กระทั่งบน top ตำนานเขาก็แบบว่าเฮ้ยเคลือบแคลงใจสงสัยว่าเฮ้ยมันเก่งจริงไหมเขาก็มีทั้งคนที่แบบว่าใช้บ้างไม่ใช้บ้างค่อยๆปั้น max บ้างสุดท้ายก็มาใช้กัน max เต็มทีมเลยเพราะว่าเฮ้ยมันเก่งจริง เก่งจริงครับหลักๆเนี่ยมันใช้งาน2ทางครับ1ก็คือจะเป็นป่วนใบครับ2คือ damage เจาะเกราะครับสายพลังนะครับแต่ว่าการเจาะเกราะมันเป็นการตีธรรมดาเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยการใช้งานมันก็เลยอาจจะใช้ยากในจุดนี้คือช่วงที่มัน peak มากๆเนี่ยมีแต่คนบ่นว่าทำยังไงถึงจะแก้ทางได้ผมต้องทำคลิปออกมาซึ่งทำออกมาโหคนดูเยอะมากคือแก้ทางคือคิดดูดิตัวแบบดูเหมือนไม่มีอะไรอ่ะต้องทำ Ranger ออกมาแก้ทางนะก็คือใส่เกียร์ buff สะท้อน damage ต้องบอกก่อนนะถ้าเป็น skill buff เนี่ยมันจะสะท้อน damage skill แต่ถ้าเกิดเป็นค่าเกียร์ที่สะท้อนพลังโจมตีเนี่ยมันจะสะท้อนการตีธรรมดาซึ่งช่วยได้จริงช่วยคือแบบช่วยได้จริงเลยเพียงแต่ว่า เราต้องแบบว่าเหมือนสังเวย Ranger ตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นตัวชนใกล้ที่สุดนะครับเพื่อที่จะใส่เกียร์แล้วก็เลือก option เป็นสะท้อนนะครับเพื่อที่จะให้ไอ้หนอนแสงเนี่ยมันตายคือให้มันช่วยตายหน่อยไม่งั้นก็คือเล่นค่อนข้างจะยากนะครับแต่พอตัวเกมปรับอัลกอริทึมปุ๊บเนี่ยการข้ามนะครับของการยิงใบเนี่ยมันมาอยู่แค่กลุ่มข้างหน้า Ranger ก็เลยแบบโอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่าการใช้งานคือแบบแย่แบบค่อนข้างจะแย่จริงๆเลยนะ ส่วนตัวนี้นะครับยังไม่มี9ดาวใช่ไหมพอยังไม่มี9ดาวปุ๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสได้ในอนาคตเพียงแต่ว่าเป็นตัวที่ตัวเกมนะผู้พัฒนาเนี่ยยังไม่เคยพูดถึงพูดถึงแค่ Ranger NFT ซึ่งมันถูกยกเลิกไปนะ Ranger NFT พูดถึงตัวละคร Edward ว่าจะเอาตัวละคร Edward มาทำแต่ว่าน่าจะเป็นตัวธาตุปกตินะเพราะยังไม่เห็นตัวRanger แสงมืดนะมาทำเป็น NFT นะฉะนั้นตัวนี้ก็รอดูแล้วกันนะเผื่ออนาคตทำเป็น9ดาวแล้วจะเปลี่ยนอัลกอริทึมมาเป็นข้าม3เหมือนเดิมนะครับ ส่วนของ status นะเป็นว่องไวแสงครับมีพลังโจมตีกายอยู่ที่1.3 ล้านก็สูงอยู่งานนะพลังชีวิต5ล้านก็กลางๆครับแต่ตำแหน่งยืนเนี่ยมันยืนไกลถึงจุด750โดนไกลทองไกลกว่านี้ละไกลทองนี่770จุดนะครับแล้วก็เคลื่อนที่เนี่ยช้าแต่ว่ามันตำแหน่งมันไกลมากนะครับความเร็วในการโจมตีคือสูงปรี๊ดเลยนะมันก็เลยทำให้ตัวมันเนี่ยหวังผลได้ค่อนข้างจะดีครับcooldown Ranger ปกตินะ เป็นเซตปล่อยตัวไวนะครับเพราะว่าแสงมืดในยุคนั้นเนี่ยตอนที่ยังไม่มี9ดาวนะมันก็จะมีเซต11วิกับเซต13วิอันนี้เป็นเซต11วินะครับก็จะปล่อยตัวไวนะครับแล้วก็แร่ธาตุก็ใช้ค่อนข้างจะน้อยด้วยนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจริงๆเป็น skill หลักนะก็คือเป็น skill ใบทะลุนะครับลดระยะโจมตีของศัตรู skill กว้าง330จุดแต่เป็นประเภทข้าม3ข้าม3ก็คือสุดจอเลยไกลแบบไกลมาก cooldown skill 7 วินะครับส่วน buff นะครับก็ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับความเสียหาย critical hit แล้วก็ buff แม่นยำคือไอ้แบบเนี้ยมันคือ buff ตรงตัวเดี๋ยวเนี้ยเราเห็นเยอะมากในรอบ collabo นะครับว่าแบบเฮ้ยอะไรวะ Ranger buff ให้ใครวะตัวเองไม่ได้เป็นสายว่องไวด้วยตัวเองไม่ได้เด่น cri ด้วยแต่ว่าเป็น buff ทาง cri อันนี้คือ buff ตัวเองค่อนข้างจะโดดเด่นนะในเรื่องของ skill ทำมาลงตัวนะครับ cooldown skill นะครับร่างนี้ก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าก็ buff กว้าง350 จุดนะครับร่าง hyper cooldown skill ก็9 วินะครับ ความสามารถอันเนี้ยสมัยนั้นน่ะสมัยก่อนอ่ะมันจะมีเยอะมากแต่พอมันเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันก็แบบว่าไม่ค่อยเห็นอยู่เหมือนกันแต่มันทำมาเฉพาะทางเพราะว่ามันจะ buff นะครับเมื่อตีกับ Ranger สายพลังพลังโจมตีแม่นยำแม่นยำ skill เพิ่มขึ้นครับจากความสามารถ hyper เนี่ยก็ยังเจาะเกราะพลังอีกก็คือค่าพลังป้องกันของสายพลังเนี่ยจะไม่มีผลเมื่อโดนโจมตีคือใส่ไปเท่าไหร่ก็จะเป็นศูนย์นะครับฉะนั้นเนี่ยโดนยิง cri นะครับกับสายพลังก็จะตายง่ายเป็นพิเศษเดี๋ยววันนี้มาทดสอบเอาผมใส่เกียร์เป็นแบบว่าเราต้องการ skill ใบ้นะ ผมก็จะใส่เกียร์แบบธรรมดาธรรมดานะเพราะว่า ดูแล้วไม่น่าจะมีเกียร์อะไรนะครับมาเดี๋ยวลอง ทดสอบกันดูนะครับ ว่า skill ตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะคือจากข้าม3อ่ะเอาจริงๆนะถ้าปรับมาเป็นข้าม2มันก็ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับแต่พอมาเป็นแบบว่าโดนข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนเพราะว่าโดนนี้ผมไม่ได้ใช้นานมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูนะผมขอเอาตัวมูนครับวางเอาไว้ข้างหน้าสักนิดหนึ่งนะ จริงๆเนี่ยใช้หนอนแสงตัวเดียวก็น่าจะไหวครับนี่ดูครับ skill ใบมันเหลือแค่ข้างหน้าอย่างเดียวแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ ด้วยศัตรูด่านเนี้ยตอนนั้นนะผมทดสอบมีแต่คนบอกว่ากากคืออันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะที่ถ้ามาทดสอบด่านนี้เนี่ยตัวลูกน้องด่านเนี้ยเหมือนมันติด bug ค่าพลังป้องกันนะครับตีธรรมดาใส่ลูกน้องตัวนี้เนี่ยจะไม่ตายเลยคือตีไงก็ไม่ตายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบอสเนี่ยจะตีตายได้ นะครับแต่ถ้าเกิดไปตีด่านอื่นเนี่ยจะปกตินะคือไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมทดสอบอีกด่านหนึ่งดูแล้วกันนะ คืออย่างที่บอกว่าถ้าบางทีเนี่ยทดสอบผิดพลาดไม่รู้เหตุผลเนี่ยเราจะงงเองนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอยู่ด่านเดียวครับที่ลูกน้องเนี่ยมันจะรับแรง cri แรงตีธรรมดาได้สูงมากแต่ damage skill เนี่ยเบาหวิวแค่ไหนก็ตายนะลูกน้องด่านนี้นะคือมันเหมือนเป็นข้อมูลติด bug อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาครับนี่ใบหน้าอย่างเดียวครับข้างหลังไม่มีแล้วเมื่อก่อนคือมันข้าม3นะข้าม2ก็คือก็ไม่เห็นครับแทบจะไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะอัลกอริทึมวันนี้ผมแบบ ผิดพลาดจริงๆคือไม่คิดว่าเกมจะแบบคือถ้าข้าม2ตัวนี้ผมว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะเพราะว่า PVP เนี่ยแผนที่มันไม่ได้กว้างเท่าไหร่ นะครับเนี่ยครับโดนชนโดนประชิดนู่นนี่นั่นครับไม่มีครับหลุดมาข้าม2ยังไม่มีเลย คือแบบว่า ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่า ไม่รู้จะเอาไปใช้งานยังไงแล้วนะเพราะว่าพอมันใบ้แค่ข้างหน้าปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีจุดเด่นอะไรอื่นๆเลยนะครับนำไปเล่นในโหมดอื่นๆก็เหมือนกันนะ ถ้าปั้นแม็กในยุคนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ไหวครับบางคนบอกว่าใช้ดีมีคนแบบว่าเถียงเข้ามาอยู่เหมือนกันนะบอกว่าพี่จริงๆตัวนี้ใช้ดีนะก็แล้วแต่ลีกนะอย่างที่บอกครับลีกที่อยู่ศัตรูที่เจอคือบางตัวเนี่ยมันอาจจะยังใช้ดีอยู่นะลีกไม่สูงครับอาจจะเจาะเกราะศัตรูโหดมากๆไปเจอสายพลังครับเดินมายิงหงายยิงหงายเดี๋ยวทดสอบกับเรนเจอร์กันสัก2ตัวนะครับ ผมจัดบาวมายากล9ดาว max ที่ ID 2 อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูนะก็เลยเอาตัวมายืนขวางสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับว่า ด้วยความสามารถนะครับความสามารถ ตั้งแต่ร่างเริ่มต้นนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะเรื่องของการเจาะเกราะนะครับเนี่ยดูนะครับว่านี่เห็นไหม บาวไมกลนะครับดูเอาแล้วกันนะ บาวไมกลที่ว่าเป็น Ranger ตัวค่อนข้างจะ ถึกมากๆครับโดนยิงคงยิง cri ครับก็ ไม่รอดนะครับแต่ว่ามันต้องยิงให้ทันนะต้องยิงแตกให้ทันนะเพราะว่ามายากลเขามีฮิวเลือดครับมาเดี๋ยวดูครับว่าถ้าสร้างกลุ่มได้เยอะมากๆดูนะ ตัวของ มูดูยางครับ ยังรับ damage ไม่ไหวเลยดูครับพอใบปุ๊บใบนานไหม โอ้อันนี้คือต้องสมมติว่าต้องปรับเกียร์ให้มันเถื่อนกว่านี้นะมันถึงจะแบบว่า คลิทันต้องใช้คำนี้ถึงจะคลิทันครับเนื่องจากว่าตัวบาร์มากลมีฮิวเลือดครับซึ่งบางทีเนี่ยการตีธรรมดามันอาจจะ ไม่ทันนะครับแต่ดูครับว่าเนี่ยใบก็จะอยู่แค่นี้กลุ่มข้างหน้านะครับ ไม่มีอะไรครับไม่มีคงไม่มีข้ามไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูนะ เจาะบาร์มากลก็ ไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ว่าอาจจะด้วยเกียร์ที่ใส่นะเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย ทีมนะครับบน top ตำนานเนี่ยเขาจะเลือก option เป็นแม่นยำธาตุนะครับเขาจะเลือกเป็นแม่นยำธาตุเลยนะเพื่อที่จะให้จัดการครับ ทั้งการ ตีธรรมดานะครับให้โดนแบบแม่นๆหนักๆเลยนะครับหรือนะครับให้ skill นะครับมันโดนแม่นๆหน่อย นะครับ คือให้แม่นไปเลยแบบโดยตรงนะ ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่า โอ้โห ถ้าจะมาใช้จริงจังนะ มันแบบไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวทดสอบกับอีกหนึ่งตัวอันนี้เจอกับนาฬิกาปู่ นะครับ นาฬิกาปู่นะครับ นาฬิกาปู่มีอมตะ จะยิงเข้าไหมเดี๋ยวลองดูนะครับต้องให้นาฬิกาปู่ไม่มีอมตะนะ ถึงจะยิงเข้านะครับดูเข้าไหมเราชนะธาตุด้วยนะ ดูกันครับนาฬิกาปู่ขึ้นชื่อว่าเป็น Ranger ตัวที่ถึกโดน nerf แล้วก็ยังถึกอยู่นะครับ อาจจะดูนะก็เจาะปู่ได้อยู่ ผมงงว่าทำไมปู่ไม่ค่อยปล่อยตัวออกมาทำไมปู่ปล่อยตัวน้อยมากแล้วก็นะ ID 6ผมไปทำอะไรกับปู่วะเดี๋ยวผมขอดู cooldown ของปู่นิดนึง รู้สึกว่าปู่นี่จะปล่อยตัวออกมาน้อยมากๆนะครับ อ๋อ8วิโอเอาละ อันนี้คือผลของการขึ้นเป็น9ดาวนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่เกียร์ support นะ cooldown skill 8วิปล่อยตัวนะครับไม่ได้ดิ cooldown Ranger นะครับขออภัย cooldown Ranger 8วิ นี่มันก็มีผลนะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่ถามมาว่าพี่ยังมีคำถามนี้อยู่อีกนะพี่ครับทำไมบน top ตำนานครับ Ranger เขาไม่ใส่อัตราการออก skill กันนะครับคือบน top ตำนานเนี่ย Ranger เขา9ดาว max เขาปล่อยตัวกันแบบ2วิ3วิ2วิ3วินะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องของอัตราการใช้ skill เพราะว่าเดี๋ยว Ranger มันก็ต้องมีการ buff นะครับยิ่ง Ranger buff หน้าป้อมเนี่ยมันก็ buff ตามปกตินะครับ Ranger การออก skill เนี่ยคือโอเคอัตราการออก skill เขาจะแย่อยู่แล้วนะครับแต่ว่า Ranger เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นทาง combo นะครับคือเขาจะไม่ได้ใส่ใจนะครับ skill เดี๋ยวมันก็ออกเองถึงจังหวะเวลามันก็ออกนะครับรวมถึง Ranger บางตัวนะครับที่มันอาจจะมีอัตราการออก skill เดิมที่สูงอยู่แล้วหรือพวก buff หน้าป้อมอย่างที่บอกนะครับมันก็ ออกได้ตามปกติอยู่แล้วนะหรือ Ranger ที่มี skill buff ออก skill ครับหรือว่า Ranger สายว่องไวเพราะว่าสายว่องไวเนี่ย ศักยภาพเนี่ยมันมีอัตราการใช้ skill อยู่แล้วซึ่งบน top ตำนานเนี่ยส่วนใหญ่ศักยภาพเขาก็ฟาร์มกัน full นะครับ full ทุกตัวนะก็เรียกได้ว่ามันก็เลยไม่ได้มีผลแต่พวกเราเนี่ยอยู่ในลีกที่มันจำเป็นแต่ต้องใช้นะครับเนื่องจากว่า Ranger หลายตัวเนี่ยเราต้องการให้มันแบบเฮ้ยเข้าตำแหน่งแล้วออก skill ทันทีเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบนะครับอาจจะป่วนนะครับอาจจะทำ damage ประมาณนี้อันเดี๋ยวไปเล่นเป็นทีมดีกว่า คือไม่รู้จะใช้ยังไงเลยนะเดี๋ยวดูครับอนูบิส เราเอามาเจาะอนูบิสเอามาเจาะตัวของ เอเรนนะดูว่าจะได้ไหมนะครับ มาดูกันครับใบหน้าก็ใบหน้าครับใบหน้าก็อาจจะพอได้อยู่นะเพราะว่า Ranger เนี่ยโดยปกติเนี่ยเอาจริงไอตัวที่มันเถื่อนๆโหดๆเนี่ยมันมักจะอยู่แนวหลังกันซะมากกว่าคืออยู่แนวกลางอยู่แนวหลังครับมันก็เลยทำให้นะครับการใบ้เนี่ยมันค่อนข้างจะช่วยนะครับคือ skill ใบ้ต้องเป็นคนที่เล่นมานานนิดนึงถึงจะ เรียกได้ว่า เชื่อถือนะครับศรัทธาใน skill ใบ้นะครับคือส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่ๆจะแบบว่าเฮ้ยใบ้คืออะไรวะบางที skill นะครับ ต่อต้านใบ้ยังไม่รู้ส่วนใหญ่จะเป็นคำถามเยอะมากนะครับต่อต้านใบ้เนี่ย ก็คือต่อต้านการห้ามออก skill ก็คือมันดันเขียนว่าปิดกั้นเสียงนะภาษาไทยนะ ปิดกั้นเสียงนะครับก็คือ skill ใบ้ก็ห้ามออก skill คือด้วยความที่ว่าห้ามออก skill ปุ๊บเนี่ยมันยังเดินได้นะครับยังตีธรรมดาได้หลายคนก็เลยมองว่าเฮ้ยมันช่วยอะไรวะเหมือนไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆ skill ใบ้นะเป็น skill ที่ค่อนข้างจะช่วยทีมเยอะมากๆทีมนี้อปู นะครับ ปูนะครับแล้วก็ตัวของบราวนะครับ เป็นเพชร2ในวันอังคารเนอะก็อาจจะยังไม่ได้โหดมากนักนะครับจริงๆนะผมจะต้องขึ้นไปที่ Master 3แล้วล่ะนะอันนี้ก็เลยจะเจอทีมที่แบบว่าให้สู้ง่ายหน่อย จะดูนะครับข้าม2ไม่มีแม้แต่ ครั้งเดียวก็ไม่เห็นนะ สงสารครับผมใช้คำว่าสงสารตัวหนอนแสงมากๆนะครับคืออัลกอริทึมมันแบบว่า เปลี่ยนไปจนแบบว่าใช้งานแบบเราไม่รู้เลยว่าจะเอาไปใช้จุดไหนดีวะโหมดอื่นๆนะดูนะคือถ้าเกิดไปกองกันแบบเนี้ยอยู่หน้าป้อมเนี่ยโอเคนะครับมันก็ปกตินะจริงๆตัวอื่นเนี่ยไอ้พวก skill ที่แบบว่าไม่ได้ข้ามนะ skill แคบๆเนี่ยพอไปกระจุกกันอยู่หน้าป้อมศัตรูมันก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่แล้วนะ อันนี้เรียกได้ว่าไม่แปลกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้หวังผลนะครับเมื่อ ระยะมันอยู่แบบว่าเขาดันมาอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบยิงข้ามไปนะ ผมใช้คำว่าข้าม2ก็ยังดีนะ ปรับแบบนี้คือผมใช้คำว่า <laughs> ชิบหายการช่างจริงๆนะเรนเจอร์คือแบบว่า ผมนึกไม่ออกเลยว่าเฮ้ยถ้าจะเอามาใช้จริงจังนะครับ แบบชนิดที่ว่ามันต้องลงทุนปั้น max นะคือถ้าเกิดใช้เวล140เนี่ยมันก็จะแบบว่าอาจจะใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างจะน้อยครับคืออาจจะเล่นแบบ ด่านยากหอคอยที่แบบด่านอาจจะยังไม่ได้สูงมากนักเนี่ยอันนี้มันก็พอจะได้อยู่นะแต่เดี๋ยวนี้รู้กันอยู่แล้วครับยิ่งด่านสูงด่านไกลๆนะครับ มันค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับ มาทีมนี้นะครับโอเคนะครับก็สมมตินะถ้าสมมติผมจะใช้อย่างเงี้ย ผมอยู่ในลีกประมาณเนี้ยตัวรอบข้างดีประมาณเนี้ย ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้แต่ว่าใช้ตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวดูครับว่าจะมีจังหวะ คลิที่แบบว่าโอ้โหคลิแล้วหายคลิแล้วหายไหม ไม่มีครับมันไม่ใช่ยุคพีโก้นะครับ ยุคพีโก้นี่คือยุคคารินยุคพีโก้อย่างนี้นะมันคลิคือมันพึบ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 หายหมดเลยครับ ยุคพีโก้นี่จะเป็นทางคลิที่โหดที่สุดจริงๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครทำ meta ตอนนั้นอันนั้นคือต้องเรียกว่าเป็น meta จริงๆเพราะว่าแบบไม่มีคืออยู่ยากมากๆครับแล้วเป็นช่วง PVP League ด้วยนะ เรื่อง PVP League นะครับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นกลางๆไม่รู้จักแน่นอนครับ PVP League นะครับเป็นอีเวนท์ที่จัดเฉพาะคนไทยนะต่างชาติอิจฉานะครับแล้วก็เป็นอีเวนท์ที่มีการแจก ruby นะครับในการชิงอันดับระดับสูงนะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอันดับ 1 2 3นะครับก็จะได้รางวัล ruby นะครับก็คือเขาจะคำนวณคะแนนจาก PVP ของภาพรวมนะครับแต่ว่า ID ไหนเป็น ID ไทยก็จะเอามาจัดอันดับนะครับซึ่งผมเนี่ยติด top 100ไม่มีพีโก้ด้วยนะแต่ติด top 100นะครับคือตอนนั้นไม่มีพีโก้คือเรียกได้ว่าโอ้อยู่ยากมากๆครับแต่ว่ากิจกรรมนี้ถูกยกเลิกไปแล้วก็ ไม่น่าจะมีอีกแล้วครับมี2สาเหตุ มี2สาเหตุนะครับก็คือ1นะครับ เรื่องของรางวัลเรียกได้ว่าต่างชาติอิจฉานะว่าแบบเฮ้ยรางวัลค่อนข้างเยอะคือมันมีรางวัลในเกมแล้วถ้าจำไม่ผิดเหมือนมีรางวัลนอกเกมไหมเหมือนเสื้อเหมือนอะไรประมาณนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็มีการแจกรางวัลนะมันมี2รอบนะ PVP League นะครับมี2ซีซั่นนะครับจำได้ว่าเคยมา2ครั้ง ครั้งหนึ่งผมติด top 100อีกครั้งหนึ่งไม่ติดเหมือน Ranger ตู้ไม่ได้หรืออะไรนะสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วเพราะว่านานอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ อันเนี้ย จริงๆอ่ะไม่ค่อยอยาก recap ไม่ค่อยอยากพูดถึงนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเขาพูดมาตรงๆเลยนะครับว่า มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่จริงก็คือเป็นการล็อบบี้คนที่รู้จักให้แบบมายอมแพ้อะไรประมาณนี้นะ เราไม่ recap อะไรมากมายครับเพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากทีมงานโดยตรงเลยว่ามีคนเขาแบบว่าติดต่อเข้ามาว่าแบบเฮ้ยดราม่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะหนักมากมากๆจริงๆนะครับฉะนั้นส่วน2เหตุผลนะที่ทำให้กิจกรรมนี้ไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับก็ เสียดายนะกิจกรรมที่แบบเป็นฝั่งไทยดีๆนะครับ อยากให้คงอยู่นะแต่ว่ามันก็เป็นดราม่านะคืออย่างที่บอกครับ คนเล่นเกมนี้ค่อนข้างจะจริงจังในระดับที่สูงมากทุกวันนี้นะ คือเอาง่ายๆนะทุกคนเนี่ยเอาชีวิตจริงกับชีวิตในเกมมารวมกันเหมือนแบบชีวิตจริงนะค่าเทพค่าเจ๋งค่าแบบใหญ่โตมโหระทึกมาอยู่ในเกมก็ต้องใหญ่โตเช่นเดียวกันมันก็เลยจะมีการแบบว่า อาจจะอิจฉาบ้างนะครับหมั่นไส้บ้างนะครับอะไรประมาณนี้ผมนี่จะเป็นคนหนึ่งที่ก็โดนเยอะอยู่เหมือนกันนะ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เขาก็เลยแบบโอ้ทำอะไรก็จะแบบจริงจังจริงจังสุดๆนะแม้กระทั่งเรื่องเกียร์อย่างนี้นะคือเกียร์เนี่ยทำให้ดูไปแล้วนะครับว่าแบบเฮ้ยอย่าไปซีเรียสบางคนเขาไม่มีเกียร์ดีจริงๆนะครับดราม่าแบบเฮ้ยใส่ต้าน skill อย่างเดียวไม่มีหลบ skill อย่างนี้นะไม่มีพลังชีวิตนะครับสู้ใครไม่ได้แน่นอนเล่นยังไงก็ตายเล่นไงก็แพ้นะครับเราทำให้ดูชัดๆว่ามันมีตัวที่มันสู้ได้อยู่นะครับบางคนเขาไม่มีเกียร์จริงๆเราเล่นเนี่ยเราเล่นกันเป็นทีมขนาดทดสอบ1ต่อ1นะก็ยังไปสู้คนอื่นเขาได้ไปสู้ตัวที่แบบใส่เกียร์แบบโอ้โหแน่นๆตึงๆยังสู้ได้เลยนะลองไปดูคลิปนะตัวของ นี่ตัวนี้เมกูมินครับของ ID ID เลยว่า ID ขโมยแฟนมาเล่นนะครับแล้วก็ไปตีธาตุไม้กระจุยกระจายหายเกลี้ยงนะก็สามารถเล่นได้ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซีเรียสมากนะครับ เอาเป็นว่าเราเล่นให้สนุกเล่นให้สบายใจนะเช่นเดียวกันกับตัวนี้ครับถ้ารักถ้าชอบมันสบายใจก็ปั้นก็ได้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยคือผมมันปั้นมานานแล้วนะครับแล้วก็อย่างถ้าจำไม่ผิด ID 7 ผมมีตัวนี้อยู่แล้วก็ใช้อยู่นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวใหม่ๆเข้ามาแทนแต่ถ้าเกิดมีตัวใหม่เข้ามาแทนเยอะๆเนี่ยก็แน่นอนตัวนี้มันก็อาจจะหลุดทีมหรือไม่ก็แบบว่าเฮ้ยก็ยังใช้ได้อยู่นะเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าลีกไม่ได้สูงมากนะครับมันก็จะยังทำให้ Ranger บางตัวเนี่ยยังโหดอยู่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับแต่พอขึ้นไปในลีกที่สูงสูงตึงๆเนี่ยการใช้งานมันจะประสิทธิภาพลดลงมากๆซึ่งตัวนี้พอมันไม่มีการข้ามเกิดขึ้นเลยนะครับ แย่ครับแย่จริงๆนะ สงสารนะครับค่อนข้างจะสงสารอยู่เหมือนกันนะ Ranger ตัวนี้ครับก็ไปรอลุ้นในอนาคตครับเผื่อเขาอาจจะมีการปรับเพราะว่า Ranger แสงมืดผมบอกไปแล้วนะครับว่า Ranger แสงมืดเนี่ยมันมีการปรับได้นะครับจากตัวเกมนะแล้วก็เป็นการปรับแบบปรับนะหรืออาจจะเป็นแบบ เก่งขึ้นมาจากอัลกอริทึมอะไรบางอย่างที่มาส่งผล หรือมาจาก patch ที่แบบเฮ้ย patch นั้นๆมีการทำอะไรขึ้นมา เขาอาจจะตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจนะ อันนี้บอกก่อนนะ เขาพูดจริงๆนะว่าบางอย่างเขาไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า patch ที่มันแบบว่าปรับอะไรขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อ skill บางอย่างหรือ Ranger บางตัวนะทำให้มันอยู่ดีๆเก่งขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเก่งจากทางป่วนหรือแบบอยู่ดีพี่ก็โลกเก่งเหลือเกินนะหรือบางที damage ก็แม่นเหลือเกินอย่างนี้นะมันมีผลได้อยู่เรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าอยากจะปั้น max นะ ถ้าปั้น max อยู่แล้วก็ใช้ไปก็ได้ครับถ้ายังไม่ปั้น max ก็เป็นตัวหนึ่งที่ยังไม่ต้องปั้น max จะดีกว่านะเพราะว่ามันอาจจะเปลืองกบนะครับการใช้งานปัจจุบันเนี่ยได้ว่าโดน drop ไปค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดใครอยากได้นะ Ranger ธาตุแสงครับยังมีตัวอื่นๆที่ยังโหดๆเยอะนะตู้กาชาถึงวันศุกร์ที่ 19 นะครับก่อน 10 โมงเช้าแต่พอ 10 โมงเช้าปุ๊บเนี่ยโค้ดมืดซึ่งโค้ดมืดก็มาทุกตัวที่ไม่นับตัวพิเศษนะครับก็ได้ว่ายังมีตัวเก่งๆอยู่นะครับ แพ็คก็น่าโดนนะ ไม่อยากลุ้นครับก็จัดแพ็คก็ได้ครับซึ่งใครมีทุนอยู่ครับร้านลุงยุทธ Channel เลยรีบเลยนะครับราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ID ผูกอะไรนะครับเติมได้หมดนะ Line Facebook Google Apple นะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS ครับแต่ว่าร้านลุงมีบริการพิเศษนะต้องเติมจากร้านลุงนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้ Android กันหมดนะครับแล้วก็เติมถูกมีแค่ iOS ครับจากนั้นเนี่ย Ruby นะครับเติมเยอะลดเยอะให้ลุงเปิดกาชานะครับกดรับ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS ก็ได้นะส่วนแพ็คนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็ค Ranger แพ็คเกียร์ครับเรากดรับเองได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับ Ruby ให้ลุงจัดให้นะเป็นบริการธนาคาร Ruby ครับฝากเอาไว้ให้ที่ iOS พร้อมเมื่อไหร่ก็มาใช้ก็ทักแชทลุงได้เลยแต่ต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะRuby นะครับเปิดเกียร์นะครับไม่พอก็ไปเปิด Ranger นะรีบไปจัดกันที่ร้านลุงยุทธ Channel ได้เลยนะครับส่วนใครเล่นเกม Garena Black Clover Mobile ครับก็เติมถูกเหมือนกันนะครับสนใจเล่นนะก็ไปเติมกันได้เลยที่ร้านลุงยุทธ Channel ครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมชอบก็จัดได้เลยครับทักแชทเราเงียบนะ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่@ลุง988ต้องรีบจัดนะครับก็มาถึงกลางเดือนแล้วนะอยากให้ได้ ของดีๆนะครับจากการเติมแพ็คนะสำหรับคนที่พอจะมีทุนอยู่นะครับ ส่วน Ranger ขอได้นะตามที่ต้องการนะครับอยากเห็น ตัวไหนอีกนะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึง น่าจะเหลือแค่พุธกับพฤหัสแล้วเพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์ผมก็จะไปเน้นกันที่มืดแล้วนะอาจจะเข้าสู่มืดแล้วนะครับอาจจะมีรีวิวย้อนหลังบ้างนะครับตัวแสงนะในกรณีที่แบบเปิดกันได้เยอะมากๆแล้วอยากดูรีวิวล่าสุดนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับอยากเห็นตัวไหนครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ